ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Zoey Gamer กันที่เคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน map Skyblock นะ อือหืออือหือ อือหืออือหือเรามาเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เริ่มเลยดีกว่า เอ้ย เอาบล็อกน้ำก่อนดิ เอาบล็อกน้ำแข็งก่อนดิเนาะ อือหือ อือหือ ผมก็ได้ทำการศึกษามานิดนึงแล้วนะ เกี่ยวกับการเล่น Skyblock เนี่ย เพราะตั้งแต่ชีวิตเพิ่งเคยเล่นนี่แหละ ทั้งชีวิต จะเอาผมอย่างนี้ยังไงเลย นี่คือความจริงครับ ก็ขอให้รู้ด้วยนะ ตึ๊บ นี่ ก็อาจจะมีเสียงพวก ญาตินะอารบกวนหน่อยนึงนะก็ขอโทษด้วยนะ เนาะ ต้องเข้าใจฮะ อึด ดึด ดึด ตัดไม้ เอ้ย ผมไม่รู้เป็นโรคอะไรฮะ ตัดตรงนี้ที่ไร ไม้หล่นทุกทีฮะ ตึ๊บ นี่ เฮ้ย นี่ ตัดข้างบน ตึ๊บ ตึ๊บ อ้าว ผู้ใดวางบล็อกวะ ตูอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรของตัว เฮ้ย แอปเปิล ของข้า เชื่อ ดูที่ได้ไหม ได้ด้วยเธอ อึด ได้ด้วย อึดนะ เชื่อ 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 เฮ้ย ทำไมไม่มีต้นไม้ให้กูเลยวะ เฮ้ย ไม่มีต้นไม้เนี่ยตายเลยนะฮะ นี่คือความจริงอะ ได้หนึ่งต้นแล้ว เราบล็อกดินมาวางไว้ด้วย ขยะตรงนี้ไปเลยเนาะ ตึ๊บ ตึ๊บ นี่ เอาบล็อกดินมาขยะไปเลย ตอนนี้เราก็มีหน้าที่กว้างหน่อยนึงแล้วนะฮะ ปลูก ต่อไปเราทำอะไรฮะ ขุดบล็อกดีฮะ ถามได้ เรายังไม่ทำนี่หว่า ก็นึกว่าไม่มี นึกว่ามีในกล่องแล้วเนาะ เฮิ่มจังเลย งี้ งี้ นี่หนึ่ง อีกหนึ่ง yes sir เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปคนบนดีกว่า ลืมสูตรอีกแล้ว เฮ้ยจ้ะ จ้ะ เฮ้ย อ้าว ไม่ได้ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวลองดูดิ ได้นี่ยัง ถ้ามันแผ่นรองนี่ เอาใช้กี่บล็อกนะ เฮ้ย ได้มาเถอะ 4 บล็อกกันมั้ง ประมาณนั้นน่ะ ก็จำไม่ค่อยได้สิเนอะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ดูดิ นั่งคุยอย่างเงี้ย มันจะหายไปไหน อ้าว หายไปไหนวะ เรื่อยๆฮะ มันเบื่อเนาะ ว่าขุดอย่างงี้ แต่ก็อยากเล่นอะ ทำไมอะ ทำไมวะ ก็อยากเล่นอะ หรือคุณผู้ชมจะมีเรื่อง เอ้ย ไม่ใช่แล้ว เรื่องไปทัวร์นะ ไอ้หนุ่มคนนี้นี่ หนุ่มหล่อซะด้วย แน่ เราก็ทำการปิดบล็อกเราเอาเรียบร้อยแล้ว เอ้ย กูลืม ช่างมันเถอะ เอ้ย ตึ๊บ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลยนี้ เราก็พยายามที่ขุดเทพๆกันเลยเนาะ ขุดบล็อกดินเล่นแม่งดีไหมเนี่ย ไม่เอา เปลืองเนาะ ขุดดินต่อดีกว่า เอ้ย ขุดหิน cobblestone ใช่ไหมวิ ที่เขาเรียกกันนะ เนาะ ก็คงอะไรประมาณนั้น คือตอนนี้ซับผมก็มี 38 แล้วนะ ผมว่าผมจะทำกิจกรรมหนึ่ง ประมาณครบ 50 เนี่ย เดี๋ยวผมก็บอกทีหลังเองนะฮะ ใกล้บอกตอนใกล้จะถึงเนาะ อูนุ อูนุ อาจจะมีแจกต้องแจกตังอะไรอย่างนี้ เผื่อคุณก็กดหน่อยก็ได้ เผื่อมีอาจสิทธิ์ลุ้นนะ เพราะตอนนี้บ้านผมมีตังค์มา อาจจะได้ลุ้นตังเอาไว้เล่นแบบเซิร์ฟ VIP ในเซิร์ฟ Minecraft ก็อาจจะเป็นไปได้ อะไรประมาณนั้นนะ หยอ สับ เราสับอย่างเดียวอะ สับ สับ <coughs> น่าเบื่อวุ้ย จ้ะ ชะ ชะ เอ้ยชะ ชะ วันนี้ ก็จะเล่นประมาณสัก15นาทีพอเนาะ ก็เราก็ไม่ต้องเล่นอะไรมากมายเพราะ อันนี้จะมี intro หรือเปล่านั่นแหละฮะ ก็ไม่รู้ว่าเผื่อขี้เกียจก็อาจจะไม่ใส่ intro หรือไม่ตัดแต่งก็ได้ไม่ตัดต่อตัดแต่งบ้าเลยวะ อุ้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะขี้เกียจ <laughs> ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยมันก็ต้องคนเราก็มีมั่งอะเนาะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ผมได้ ยังไงอะ ตอนนี้กำลังแบบ ทำให้channel ตัวเองดูดีขึ้นอะ หาทำรูปโปรไฟล์ channel รูปปก channel หาสั่งทำ intro อยู่นะ แต่ก็เรื่อยๆฮะขึ้นอยู่กับตังค์อะตอนนี้ อู้เนอะ อุ้ยดูนี่ดิ ต่อบอกเลยดีกว่า เราไปต่อบอกกันเลยดีกว่า ผมยังไม่ต่อตรงนั้นนะผมมาต่อตรงนี้ นี่ได้ ยังไง มันไม้โตปุ๊บมันก็ จะได้ไม่ตกเพราะ โตอีกรอบมันตกแรงล่างทุกรอบ พวกดงดาบเนี่ยก็ยังไม่อยากจะทำนะฮะ เพราะทำไปก็ไร้ความหมายฮะ เฮ้ยลืมว่าของเก็บ ตกตาขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยแหละงานเนี้ย ไม่ถึง อุ้ย ผมไปกดเอ้ย เอ้ยแม่ เนาะ เดี๋ยว ตืบแม่งเลย ย่ออยู่ปะวะยืน ตืบ ตืบตืบ ตืบตืบ ตืบ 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 เนี่ยดูดี เริ่มดูดีนิดนึงนะฮะ ที่จริงบล็อกดินเนี่ยเขาไม่มาต่อนะ เอาไว้ ลงเล่นอะไรก็ไม่รู้ สกายบล็อกนี่ยังมีถึง EP แล้วอะไรก็ผมก็บอรู้นะ EP สุดท้ายเขาแจกแล้วก็ EP ที่10มั้ง น่าจะเป็น EP ที่10นะถึงจะแจกแบบนี้ โอ้ที่จริงไม่ต้องแจกอะไรครับเพราะไงก็คงมีให้เห็นเยอะแยะไปแบบนี้ แต่ก็อยากจะแจกกันเนาะ แจกมันไปดิ ย่อ ขอทำการทดลองอะไรทุกอย่างฮะ อันนี้ขุดไปเรื่อย เดี๋ยวนี่ขุด เสร็จปุ๊บนี่ เสร็จปุ๊บวางปุ๊บ วางบนเลยแล้ววะ กำมงเวน โอ้ยวางด้านล่าง มึงกลับไปวางบน โอเค เบื่อมากตอนนี้หวัด เบื่อน้ำมูกจริงๆแม่งโคตรเยอะเลย เฮิ่มชิป เฮ้ย ซาลาเปาไส้ถั่วอะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยวหาอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะครับ เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆไป โอ้ยเบื่อน้ำมูก เดี๋ยวคืนนี้ผมจะแอบเล่นจะไม่อัดคลิป หรือเปล่า เราไม่ให้เห็นอย่างนั้นอะ ทำอะไรต้องให้เห็นกันหมดฮะ ที่ชวนคนเข้าแคนอะไม่มีมาสักคนเลยนะ ก็นะ สักคนก็ยังดีเนาะ อีกคนที่ดูเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะ อย่าลืมใช่นะ ลืมนี่เป็นเรื่องนะฮะ เดเด เดเด เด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  เดเด เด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  เอ อยู่ที่วัววัวอีกูอีกูอี อีดูดี เอ้ย จ้ะ โอ้ โอ้โห โตไวเหมือน สุดยอด ไวไปแล้ว ผมก็ ยังไม่อยากจะตัดนะ ขอให้ครบ30ขอให้บอกหินครบ30ก็แล้วนะ ก็ชอบครบแล้วแหละ นิดเดียวเนี่ย มีส่วนใดของ ใบลับไหม มีตรงไหนมันรับเกินไหม ดูสิ ไม่มีนะฮะ สบายใจ เอ้ย ทำที่ขุด เอ้ย ทำที่ตัดไม้ด้วย ทำที่ขุดบ้าอะไร ไว้กันนะฮะ สโตนแอคอะไรก็ไม่รู้ ฉีดน้ำหอมแอคหรือไง ฮู้ฮู้ฮู้ นี่เน่ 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 เราก็ได้บล็อกไม้ไปแล้ว ทำไมกูไม่เก็บบล็อกไม้วะ เอาไว้ดูเล่นหรือไง เอ้ย ไม่ใช่แล้ว กูยืนแล้ว ขยาย เฮ้ย ตรงนั้นคืออะไรอะ คืออะไรอะ ไปดีไหม ไม่เอา ขยายก่อนแล้วกัน ไอ้เกาะใหญ่ เอาไว้ให้สัตว์เกิดนะ อย่างน้อยต้องกี่บล็อกก็ไม่รู้สิ ทำไปเถอะ ไม่ต้องบ่น ไว้รอบอะ รอบๆอะ ผมเคยเห็นฝรั่ง โอ้โห แบบ อยากสกายบล็อกแค่เนี้ย พี่แกทำอย่างว่าดวงจันทร์เนี่ย เบลอเลย จากนิดเดียว กลายเป็นเบลอเลยเนาะ สัตว์ทอดังกันดังเนี่ย มันน่านัก ไอ้พวกเด็กนี่ หรือเปล่า นี่ เลียร้อยฮะ เลียร้อยฮะ เรามีต้นไม้แล้ว หนึ่งต้น ขุดดิน เฮ้ย วุดแล้วฮะ เกือบแล้วฮะ ลืมเลยฮะ ว่าตรงนั้นมัน เป็นที่ผมตอบออกไป ลืมเลยฮะ เกือบไปแล้ว อุด ต้องอุดด่วน ต้องอุดโดยด่วน บอกไว้ตรงนี้แล้วกัน คงจะโอเค เป็นที่อย่างยิ่งนะ เรียร้อยนะฮะ ต่อฮะระหว่างรอต้นไม้โต วิกี่นาทีแล้ววะ โอ้ย16นาทีละ ต่อเวลาให้หน่อยก็ได้ เอาเป็น20เลยอ่ะ20นาทีนะ โอเค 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 เริ่มต้นมานี่เรายังเซียนเลยนะ ไม่มีตาย เจ๋ง สุดยอดอ่ะ จะมีตายได้ไง ลองเล่นมาแบบนี้ อุ๊ย มาตั้งหลายรอบแล้ว อุ๊ย หลุดปาก เรื่อยๆฮะ ไม่หวั่นนะ ไม่หวั่นอยู่แล้วฮะ อย่างนี้ ผมจำได้ว่า ใต้ตรงบล็อกลาวาที่ผมวางไว้เนี่ย มันจะมีอะไรนะ เหล็ก มันจะมีเหล็กอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน เพราะยังไม่รู้จะไปทำอะไร ตอนนี้นะ แค่ตอนนี้ เราจะขยายข้อหรือจะไปบนก่อนดี เฮ้ย ขยายข้อก่อนแล้วกันเนาะ ให้มันดูใหญ่ๆกว่านี้หน่อย จึ๊บ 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 ตืด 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 โอ้โห ที่ขุดเราจะพังแล้วนะ ไม่ทนทานเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ที่ผมเล่น CPE เนี่ยนะ Master อะ pickaxe ของผม เอ้ย pickaxe ของผมเรียกว่าอะไรนะ pickaxe Diamond pickaxe ของผมนะ ไม่มีวันพังอะ ขุดเท่าไหร่ก็ไม่พังอะ งงเสีย งงเสียว่าทำได้ไง งงเสียครับ ว่าผมทำได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำได้ไง ก็ขุดไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ย ได้30แล้ว ไปวางเลยดีกว่า โอ้ย พวกเด็กเหี้ย ท่อดังกันจัง ชึบ อุ๊ย เผลอ เอ้ยเราทำทางไปเกาะนู้นดีกว่า เป็นคนอะไรเนี่ยเปลี่ยนใจง่ายง่าย ทึบ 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 ไม่มีหญ้าให้เราเลยอะ แล้วเราจะอะไร ตรงไหนมีหญ้าตรงนี้อะ เกาะนู้นมีอะไรวะ ซ้าย กับ ขยายเกาะแม่งตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย เอ้ย ตะดึบ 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 ดูดีฮะ เริ่มดูดีแล้ว เดี๋ยวรอพลิกอันนี้พังผมก็จะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะ เราไว้ต่อในคลิปหน้า คลิปเรามาไม่จำกัดอยู่แล้ว มาได้ทุกวัน ซับนี่เพิ่มไม่ทุกวันเลย อยากให้ซับเพิ่มไวๆอ่ะ ปื๊ดเดี๋ยวปื๊ดเลยอ่ะฮะอ่ะฮะ pickaxe จ๋า pickaxe จ๋า มันเปลืองทรัพยากร เอ้ย ทรัพยากร ทรัพยากร ทุย เราก็ลืม เราต้องพิงหลังสุด เอ้ย จะพังแล้ว ตึ๊บ อึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ไม่แตกด้วย ไม่แตกด้วย อ่ะ แตกคามือเลยฮะ แตกคามือ เฮ้ย แตกคามือ เฮ้ย แตกคามือ เอ้ย คิดลึกนะฮะ หมายถึง pickaxe แตกคามือนะ ไม่ได้ช่วยตัวเองแตกคามือ เฮ้ย จึ๊บ ดืด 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 สุดยอด ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะ ใครที่ดูอยู่ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะ ดูแล้วถูกใจก็กดเลยนะ รออะไร ไม่ต้องรอกดไปเลย นะฮะ ก็ ไว้เจอใน part ต่อไปนะ